กำลังลงต้นไม้เลยนะครับ สถานีรถไฟบ้านโป่งหลังใหม่อันนี้เป็นงานปรับภูมิทัศน์นะครับ สวนหย่อมบริเวณลานจอดรถ ก็จะมี ต้นไม้ ประดับตกแต่งนะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ต้นไม้เพิ่งมาลงเลยนะครับ เป็น ต้นลีลาวดีดอกแดงนะครับ ปลูกบริเวณที่เป็นที่นั่ง บริเวณฟุตบาท ตรงลานจอดรถสถานีใหม่ครับ ใครจะได้เปิดใช้สถานีใหม่แล้วครับ ประมาณ สิ้นเดือนนี้หรือประมาณไม่เกินเดือนหน้านะครับ ว่าจะให้ผู้โดยสาร ใช้อาคารสถานีหลังใหม่สถานีรถไฟบ้านโป่งได้ครับ ตามแผนงานล่าสุด อันนี้ก็ต้นอินทผลัมใบเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีต้นอื่นๆเดี๋ยวมาลงอีกนะครับ